สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้พี่มิตรจะมารีวิวของกินจ้า วันนี้มีข้าวผัดปู ข้าวผัดปู แล้วก็ข้าวหลาม โยเกิร์ตสองกระปุก สองถ้วย แล้วก็พายลูกตาล ใครอยากกินมากินด้วยกันจ้า แต่พี่มิตรไม่ได้กินหมดนะคะ มารีวิวให้ทุกคนชมเฉยๆ จ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปจนจบจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า